พบรัฐบาลการแสดงหน้าเวที ของพระเอก มดแดงน้อย ฉายาเขาแมวเก้าชีวิตครับ มาในผลงานเพลง ชีวิตช่างเชื่อม
ชีวิตทั้งเชื่อมสาวคงจะเอื้อมละอาง อยู่บ้านไม่ติดเลยนะ พอถึงเวลาก็ต้องจร จากมาตะพูเชื่อมเสร็จไปเมืองนคร พอเชื่อมเสร็จ จึงย้อนไปเชื่อมไอ้บรีมที่ลานกระบือ งานเมืองนอก พี่เคยบอกว่าไม่ไป แต่ดอนรามันยั่วใจ พี่จึงต้องไป ทนได้หรือ อยากจะมีบ้าน มีรถแต่งงานให้คนเขาเรือ น้องอาจจงรออย่าให้ใครตื้อ จำไว้แฟนคือช่างเชื่อมคนจน เชื่อมอะไรพี่เชื่อมได้ทั้งหมด แต่เชื่อมคนใจคอ ที่มีใจเดียวมันยากล้น ได้ข่าวว่าน้องมีคู่สำรองตั้งหลายคน จดหมายไม่มีมาตั้งแต่ต้น ช่างเชื่อมคนจนหมดกำลังใจ ไม่ เคยวางเพราะคิดถึงเธอทุกเวลา อากาศก็ร้อนหนักหนา ควันเชื่อมเข้าตาน้ำตาไหล โอปาชนีน้องของพี่อยู่อ้อมแขนใคร ลืมช่างเชื่อมคนใจร้าย ช่างเชื่อมอยากตายเชื่อมใจไม่ เป็น สวัสดีทุกคนหนอ ขออยู่มั่นกันยืนขอให้ร่ำขอให้รวย
เดี๋ยวสักครู่พบกับพระเอกน้องเนื้อหอมน้องต้อมมนตรีครับตอนนี้มาร่วมด้วยช่วยทำการแสดงครับ
จะใช้คำว่าสวัสดีปีใหม่ยังไม่ช้าหนอเชื่อมอะไร พี่เชื่อมได้ทั้งหมด แต่เชื่อมคนใจคอ ที่มีใจเดียวมันยากล้น ได้ข่าวว่าน้องมีคู่สำรองตั้งหลายคน จดหมายไม่มีมาตั้งแต่ต้น ทั้งเชื่อมคนจนหมดกำลังใจ ไม่ เคยวางเพราะคิดถึงเธอทุกเวลา อากาศก็ร้อนหนักหนาควันเชื่อมเข้าตาน้ำตาไหล โอปานชนีน้องของพี่อยู่อ้อมแขนไกล ลืมหมดแดง คนใจร้าย มดแดงอยากตาย หลอกใครมา เป็น ของใคร ของครูเล็กเนาะ ขอบคุณเนาะครูเนาะขอบคุณพี่เอด้วยนะครับผมจากบ้านไร่สามงามเนาะขอบคุณอย่างสูง อาจจะไม่ไฟแรง หากเปลี่ยนกับพ่อแสงวิรัต ถ้าดูแล้วมันขัดขัด นะ คลองคลอง ขอบคุณมากมาย หญิงและชายที่มอง ขอบคุณมากมายหญิงชายที่มอง อย่ามน อย่ามองน้อยอย่ามา ขอบคุณครับ กราบอีกครั้ง กราบไปสองฝากฝั่งซ้ายขวา ขอกราบอีกที ยังมีศรัทธา กราบ นายกราบนายนาย ไม่ช่อมากอก ไม่ดอกมาเดือ แม่เอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อมดแดง ถ้ามดแดงร้องช้างอย่าด่าอย่าแช่ง ขอบคุณพี่เตี้ยเนาะขอบคุณกับพี่ของใครเนี่ย อ๋อยุทธสามขา มาไหมพี่ยุทธมาไหม พี่ยุทธได้มาไหม อ๋อสวัสดีพี่โอ้โหไม่ได้เจอกัน10 ปีขึ้นนะเนาะไม่ได้เจอกันนานเลย นะครับตั้งแต่ พ่อหมอที่เป็นอบต.ที่รักษาโรคจำได้เนาะ วันนั้นผมจำได้ว่า พ่อหมอคนนี้เขาเป็นพ่อตาของหย่องลูกหยีเนาะใช่ไหมนะครับผมไปเล่นงานวันนั้นหย่องลูกหยีแก้บนนะครับที่วัด สามขาขอบคุณเนาะพี่เนาะขอบคุณพี่ยุทธ อย่ามนอย่ามองน้อยอย่ามา ขอบคุณละพี่ยุทธ ที่มายาม ไม่เหยียบ และไม่ยามและไม่ยา มดแดงไม่ได้มองข้ามมาจากสามขา ขอบคุณละพี่นาและไม่นาย และขอบคุณอีกครั้ง และที่นางทุกคน และอย่าเจ็บ น้อยอย่าจนแฟนจ้าขอให้เป็น นายคน คนโลกาไม่ว่าท่าน จะค้างหรือคาย วอนพระพุทธช่วยคำพระธรรมช่วยคุม อยู่อย่างภาคภูมิปลอดภัย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว อีหนูมึงเป็นใครเนี่ย